พระแม่ไกอาหรือเทพีผู้สร้างโลกต้องการจะบอกอะไรกับคุณมาดูกันค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ คุณเนี่ยกำลังจะมีโชคลาภค่ะ เกิดจากการทำความดีของคุณนะคะ ความดีและบุญที่คุณทำเนี่ยจะส่งผลในช่วงนี้ คุณจะมีเงินมากมายเป็นกอบเป็นกำค่ะ แต่คุณอย่าลืมนะคะ ว่าคุณถูกสร้างมาด้วยความรัก และมีหน้าที่เป็นนักรบอาสาเพื่อช่วยโลก ให้คุณอย่าลืมทำความดี ถ้าคุณได้เงินได้ทอง ได้เงินก้อนโตแล้วให้แบ่งไปทำบุญ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ อย่าทิ้งพลังแห่งความรักในตัวคุณให้คุณเก็บสะสมพลังแห่งความรักไว้และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้ความรักของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปทั้งจักรวาลค่ะ ไพ่ The Star นะคะ คุณจะเป็นดาวเด่นในวงสังคมและในโลกนะคะ ในจักรวาล เป็นคนที่มีชื่อเสียง เพราะความดีที่คุณทำค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมาหาคุณอีกมากมายค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ ปล่อยวางในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะทำอะไรก็เหมือนมนุษย์เจ้าสำราญ ไม่มีการคิดมากอะไร ปัญหาที่มีอยู่ที่หนักหน่วงจะคลายลงนะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีพลังบวกพลังแห่งความสุขเต็มเปี่ยม เพราะคุณเป็นคนดี คุณช่วยเหลือโลกนี้ คุณช่วยเหลือสังคม คุณมีความรักให้เพื่อนมนุษย์ คุณมีน้ำใจที่เผื่อแผ่ไปยังโลกและจักรวาลค่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นคำทำนายของคุณ นี่เป็นพลังงานของคุณ คุณเป็นนักรบอาสาของไกอาที่มาช่วยโลกและจักรวาลจริงๆ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วแชร์พลังงานนี้ออกไปอย่างที่ที่คุณรักและปรารถนาดีต่อเขา แชร์กระจายออกไปสู่โลกสู่จักรวาลค่ะ กดติดตามอาจารย์และกดใจให้อาจารย์จะขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วรวยๆๆค่ะ